สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าจับตาอีก7 เดือนเกิดธรณีพิบัติ คำทำนายอาจารย์โอเล่อีก7 เดือนจะเกิดภัยธรณีพิบัติหลังคำทำนายบุคคลสำคัญเป็นจริง ย้อนคำทำนายอาจารย์โอเล่ญาณสัมผัสหลังเคยพยากรณ์ว่าจะมีบุคคลสำคัญระดับโลกจากไปถึง3คนพร้อมเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่ฆ่าชีวิตมนุษย์เรือนแสน จากกรณีคำทำนายของอาจารย์โอเล่ญาณสัมผัสนักพยากรณ์ดวงชะตาชื่อดังที่ก่อนหน้านี้ออกมาพยากรณ์ว่าจะมีคนสำคัญระดับโลกจากไปในช่วงเดือนสิงหาคมก่อนต่อมาหลังจากเดือนสิงหาคมได้ไม่นานก็เกิดข่าวร้ายสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2สวรรคตด้วยพระชนมายุ 96 พรรษาโดยเพิ่งทรงเฉลิมฉลองครบรอบ 70 ปีในพระราชบัลลังก์ไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา โดยหนึ่งในคำพยากรณ์ที่หลายคนก็จับตามองก็คืออีก 7 เดือนข้างหน้าประมาณเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน 2566 นั้นจะเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่ฆ่าชีวิตมนุษย์เรือนแสนเทียบเท่ากับสึนามิญี่ปุ่นสึนามิภูเก็ตอย่างที่อาจารย์โอเล่ได้พยากรณ์ไว้หรือไม่ และผู้มีชื่อเสียงระดับโลกอีก2คน ที่จะจากไปนั้นจะเป็นใครซึ่งเรื่องนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อและวิจารณญาณของแต่ละท่านด้วยนะครับความคืบหน้าล่าสุดหมอปลายพรายกระซิบได้ออกมาทำนายไว้ดังนี้ครับหมอปลายพรายกระซิบหรือภิกษุณีปายทำนายขนลุกภัยพิบัติเรื่องใหญ่โต โศกนาฏกรรมที่อาจจะเกิดขึ้นจากภัยพิบัติใหญ่โตที่ทำให้โลกมนุษย์นี้ต้องจารึกไว้จะเกิดขึ้นในยุคนี้ที่พวกเราต้องเห็นไหม พิธีกรถามหมอปลายซึ่งหมอปลายก็ตอบว่า ขณะที่โลกต้องจารึกแบบมีคนตายเป็นร้อยเป็นพันยังไม่มี แต่มีเหตุที่ต้องจารึกว่าภูเขาไฟที่นั่นที่นี่ระเบิด ที่นี่น้ำทะลักรุนแรงมีแผ่นดินทรุดขนาดหนักมีบ้านเราหรือเปล่า ภิกษุณีปายกล่าวว่าบ้านเราน่าจะโดนปลายแถวเพราะว่าท่านยมเคยพูดถึงเรื่องนี้ควันที่จะทำให้เดินทางลำบากมีการยกเลิกไฟลท์เที่ยวบินไป 4,000 ถึง 5,000 ไฟลท์ก็เกิดขึ้นมาแล้วเหมือนกันก็ภูเขาไฟระเบิดเขม่าไปครึ่งซีกโลก บินไม่ได้เลยอาจจะเกิดขึ้นอีกใช่ไหมหมอปลายกล่าวว่ามันมีอีกเพราะมันคือผลต่อเนื่อง เรื่องของคนวงการบันเทิงภิกษุณีปายกล่าวว่าปีนี้คนจะแต่งงานเยอะ ข่าวดีเยอะคนปกติน่ะจะอิจฉาดารากันเยอะแต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องมองมุมกลับมันไม่ได้สวยหรูไปหมดทุกอย่างจริงๆเตือนในเรื่องของวงการบันเทิง ต้องเตือนในเรื่องของเด็กสมัยใหม่ด้วย อาชีพอื่นยังมีอีกเยอะ อย่าเป็นแต่ดารานักร้องยูทูบเบอร์ จะขาดประชากรในการทำมาหากิน บางครั้งเนี่ยก็ไม่ได้ดังขึ้นมา มันก็เครียด โรคซึมเศร้าก็มา แต่อาชีพน่ะมันหายไปเยอะในโลกใบนี้ แล้วก็ไม่มีอะไรหาเงินง่าย เท่ากับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ก็หาเงินได้แล้ว ภิกษุณีปายกล่าวว่าก็ต้องมีวิธีอื่นๆ ใช้ความสามารถอย่างอื่น อย่าโชว์แต่เรือนร่าง ใช้ปัญญาบ้าง ใช่ไหม ถูกต้อง ทั้งนี้หมอปลายยังทิ้งท้ายได้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ จะมีเรื่องของคดีความใหญ่โตมโหฬาร คนตามกันหนักหนามาก เสร็จแล้วอยู่ดีๆน่ะ ก็หายเงียบไป จะมีเรื่องของมหากาพย์การหลอกลวงแบบรุนแรง มีความสูญเสียครึ่งค่อนประเทศ จากความเชื่อความศรัทธา และความหลงงมงาย โดยขาดสติ ซึ่งข่าวจะมาเร็วๆนี้ไม่นานนี้ ความคืบหน้าล่าสุด พระพยอมเตือน เณรข้างรัก อย่าตกเป็นเหยื่อตัณหา ทำเรื่องบัตรสี บัตรเถลิง 7 กุมภาพันธ์จากกรณีที่เพจอีช้อยขยี้ข่าว 2 โพสต์ภาพของชายแต่งกายในชุดพระสงฆ์2รูป ยืนถือกระทงพร้อมข้อความระบุว่ารักใสๆหัวใจสีส้ม คู่รักแห่งวงการแครอทปิดตำนานชีรีวายรักข้ามวัด เณรพี่เณรน้องหลังประกาศแยกทางกันเป็นแค่พี่น้องถามว่าสำคัญอะไร เวลาเขาเกี่ยวกันน่ะต่างเกี่ยวกันเป็นกรอนมาตลอด คิดว่าเราน่ะปกติจะสามารถไหม พร้อมเปิดแชทคู่รักแห่งวงการสงฆ์แต่งกรอนหวานจีบกันก่อนประกาศแยกทางลงสตอรี่สถานะเปลี่ยนใจไม่เปลี่ยน ล่าสุดผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่วัดสวนแก้วตำบลบางเลนอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเข้าพบกับพระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วเพื่อสอบถามถึงกรณีดังกล่าวพระพยอมกล่าวว่า พวกประเภทเบี่ยงเบนทางเพศนับวันจะมีมากขึ้นและหลุดวงจรเข้ามาในศาสนาก็ต้องเกิดเรื่องที่เรียกว่าบัตรสีบัตรเถลิง เพราะเขาบวชลวงไม่ได้บวชจริงปฏิบัติจริงถ้าบวชเรียนจริงน่ะปฏิบัติจริงเผยแพร่จริง สิ่งเหล่านี้จะไม่มีในที่สุด ก็จะเกิดคำว่าล่วงละเมิดธรรมวินัยล่วงละเมิดศีลธรรมอันดี ความเป็นสมณะสามเณร ต้องถืออยู่อย่างสงบ ต้องสยบความใคร่ความอยาก ถ้าไม่สยบแสดงว่า ไม่ได้รับประโยชน์จากการบวช ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง ต้องตีโจทย์ให้แตก และจะไม่ไปหลงสิ่งเหล่านี้ของใคร ไปหลง เพราะไม่เอากรรมฐาน ที่พระอุปัชฌาย์ให้ใส่ใจปฏิบัติ แน่นอนต้องเป็นเหยื่อตัณหา สาวกพระพุทธเจ้าที่ตกเป็นเหยื่อพญามารหรือเจ้าตัณหา ความอยากโง่ๆมันกำลังจิกหัวพระหัวเณรหลายองค์ที่กรรมฐานไม่แข็ง ทางโลกเป็นกันเยอะ ทางธรรมก็มีกันบ้าง บางทีน่ะกลับตัวไม่ได้ก็มี สึกไปก็มี ไม่ต้องห่วงว่าศาสนาจะอายุสั้น เหลือแต่อายุเปรต อยากนั่นอยากนี่ ชาวพุทธอย่าพยายามอยู่อย่างอยาก ส่วนเรื่องนี้ ถ้าเขาแค่เกี่ยวกัน โทษเล็กน้อยไปก่อนนะ แต่ถ้าพระไปเกี่ยวพาราสีก็ต้องอาบัติ ถ้าเป็นเณรพรหมจรรย์ก็เสื่อม ทำให้ไม่บริสุทธิ์งดงาม ความผิดตรงที่ถ้าเขาเสพกันเมื่อไหร่น่ะก็หมดสภาพ น้องๆเณรน่ะถ้ามีอะไรแบบนี้ก็สึกไปซะ อย่าไปโชว์ความเลวของตน โชว์อวัยวะเพศต่างๆ มันเป็นของอายน่ะต้องปกป้อง ไม่ดีแน่นอน ความคืบหน้าล่าสุด พระดังเชียงใหม่ทำนายปี 66 ดวงเมืองอยู่ในวังวนขัดแย้ง เลือกตั้งซื้อเสียงหนัก พระครูอมรธรรมทัต เจ้าวาดวัดผันอ้น จังหวัดเชียงใหม่ ทำนายบ้านเมืองปี 2566 รวม 8 ข้อ ชี้ จะมีน้ำท่วมจากฝนหนักชุก ระหว่างแผ่นดินไหว การเงินจะเฟ้อ ค่าครองชีพสูง บ้านเมืองอยู่ในวังวนความขัดแย้งไม่จบ เมื่อบ่ายวันที่ 13 มกราคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พระครูอมรธรรมทัต เจ้าอาวาสวัดผันอ้น ตำบลพระสิงห์ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ หรือใช้นามในการทำนายว่า มหาพูดผันอ้น ได้มอบเอกสารที่ได้ทำนายดวงเมืองที่จะเกิดขึ้นในประเทศและในมุมต่างๆของโลก ที่ผ่านมาแต่ละปีมีความแม่นยำหรือใกล้เคียงมาก โดยท่านจะระบุไว้ว่าการทำนายในแต่ละปีหากจะนำเสนอข่าวก็ขออย่าได้ตัดเรื่องใดเรื่องหนึ่งออก เหมือนกับที่ผ่านมาจะทำให้ผลการทำนายคลาดเคลื่อน ก็ขอให้นำเสนอ ลงตามที่อาตมาได้ทำนายออกมาเท่านั้น โดยในปีนี้ทางพระครูอมรธรรมทัต ได้ส่งคำทำนายสถานการณ์บ้านเมืองในปีพุทธศักราช 2566 มีทั้งหมด 8 ข้อ โดยเริ่มตั้งแต่วันพุธที่ 22 มีนาคม 2566 ขึ้น 1 ค่ำเดือน 5 ไปจนถึงวันจันทร์ที่ 8 เมษายน 2567 ตรงกับวันแรม 15 ค่ำเดือน 4 1. ปีนี้ดาวศุกร์ธาตุน้ำ วงเล็บ 6 จรไปพบพังคะ น้ำจะให้โทษ จะมีพายุฝน มาก มีลมมรสุมเกิดขึ้นบ่อย จนเป็นเหตุให้มีฝนตกหนักชุก น้ำป่าไหลหลากจะสร้างความเสียหายให้กับประชาชนที่อยู่ในที่ลุ่มต่ำ ปีนี้น่ะน้ำจะท่วมบ้านเรือนเป็นวงกว้าง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เกษตรกรจะได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์น้ำท่วม 2. ดาวจันทร์ธาตุดิน วงเล็บ 2 จรไปพบมรณะ หมายถึงการเงินจะเฟ้อ เพราะดาวจันทร์ วงเล็บ 2 หมายถึงการเงินจะเกิดภาวะเงินเฟ้อ ค่าเงินตกต่ำ สินค้าจะแพงขึ้น ค่าครองชีพจะพุ่งสูงขึ้น รายได้ไม่พอกับรายจ่าย อันเนื่องจากสินค้ามีราคาแพงมากขึ้น ประชาชนจะอยู่ยาก ยิ่งนักการเมืองหรือพรรคการเมืองประกาศค่าแรงขั้นต่ำเป็น 600 บาท 700 บาทบ้าง จะทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้นทันที ในขณะที่เกษตรกรยังไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ รัฐบาลยังไม่มีมาตรการประกันราคาพืชผลทางการเกษตร ทำให้ต้นทุนการผลิตของเกษตรกรนั้นสูงขึ้นทั้งค่าปุ๋ย ค่ายาฆ่าแมลง แต่ราคาพืชผลทางการเกษตรจากชาวไร่ชาวนาจริงๆน่ะตกต่ำขาดทุน จะได้รับความเดือดร้อน ส่วนพืชผลทางการเกษตรที่ตกไปอยู่ในมือของพ่อค้าคนกลางจะสูงขึ้น โดยมีข้ออ้างว่าค่าขนส่งที่สูงขึ้นจากราคาน้ำมัน เมื่อต้นทุนการผลิตสูงขึ้นนั้น บริษัทหรือโรงงานขนาดใหญ่ก็ต้องย้ายฐานการผลิตไปที่ประเทศที่มีค่าแรงต่ำกว่าประเทศไทย จะทำให้คนตกงานเพิ่มมากขึ้น โจรผู้ร้ายก็จะมากขึ้นอีก และปีนี้จะมีข่าวเศร้า คนที่เกิดวันศุกร์อายุ 91 ปี ดาวศุกร์วงเล็บ 6 จรไปพังคะ คนเกิดวันจันทร์อายุย่าง 72 ปี ดาวจันทร์ วงเล็บ 2 จรไปพังคะ เพราะปีนี้ดาวทั้งสองเสียทั้งคู่ 3. ดาวจันทร์ธาตุดินวงเล็บ2ตกมรณะ จะเกิดดินสไลด์ ดินยุบตัว ดินโคลนถล่ม อันเกิดจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก และให้ระวังแผ่นดินไหวปีนี้จะเกิดแผ่นดินไหวในประเทศที่มีแนวแผ่นเปลือกโลกแยกตัวอยู่ก่อนแล้ว เช่น ประเทศไต้หวัน ประเทศศรีลังกา ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศเกาหลี เกาะฮ่องกง แม้แต่ประเทศไทยก็ต้องระวังให้มาก เมื่อเกิดแผ่นดินไหว สิ่งที่ต้องระวังตามมาก็คือคลื่นสึนามิอาจจะเกิดขึ้นได้ในประเทศที่มีแผ่นดินไหวรุนแรง 4. ปีนี้วงการบันเทิงยังจะซบเซา ดาวศุกร์วงเล็บ 6 ตกพังคะ คนในวงการบันเทิงจะก่อเรื่องเสียหายขึ้นมาทำให้ภาพลักษณ์ของวงการบันเทิงตกต่ำ ทำให้เกิดวิกฤตศรัทธา เกิดความขัดแย้ง ฟ้องร้องกันของคนในวงการบันเทิง 5. ปีนี้ดาวศุกร์วงเล็บ 6 ตกพังคะ ดาวเสาร์วงเล็บ 7 ตกปุติ ดาวทั้งสองเป็นคู่ศัตรู ปีนี้ภายในประเทศจะมีความวุ่นวาย ขัดแย้ง ประท้วงอันเนื่องจากความเห็นไม่ตรงกัน ความสงบสุขของคนในประเทศหายไป ประเทศไทยยังตกอยู่ในวังวนของความขัดแย้งไม่รู้จบ ส่วนต่างประเทศก็มีความขัดแย้งเกิดขึ้น นอกจากรัสเซียกับยูเครนแล้ว ยังมีจีนกับไต้หวัน เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ และญี่ปุ่นจะฟาดฟันกัน 6. ปีนี้ดาวเสาร์ธาตุไฟ วงเล็บ 7 ตกปุติ อาจจะมีท่อส่งแก๊สหรือโกดังเก็บเชื้อเพลิง โกดังเก็บสารเคมี เกิดระเบิดขึ้น อาจมีการวางระเบิดในสถานที่สำคัญต่างๆ และดาวเสาร์ยังหมายถึงภูเขาไฟระเบิด ประเทศที่มีความเสี่ยงสูงก็คือประเทศอินโดนีเซีย และนอกจากนั้นประเทศมหาอำนาจก็จะทดลองอาวุธชีวภาพทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ได้รับความทุกข์ขึ้นมามาก 7 ปีนี้ดาวจันทร์วงเล็บ 2 ตกมรณะ ถ้ามีการเลือกตั้งขึ้น จะมีการใช้เงินซื้อเสียงค่อนข้างมาก โดยเฉพาะพรรคที่ได้เปรียบทางการเมือง 8. ปีนี้ดาวพฤหัสบดีวงเล็บ 5 จรไปธงชัย พระภิกษุสงฆ์จะมีบทบาทมากยิ่งขึ้น ผู้คนจะเข้าไปพึ่งพาศาสนา พุทธศาสนาจะมีบทบาทมากยิ่งขึ้นในสายตาโลก